มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปลาประหลาดโผล่หลังแผ่นดินไหว2ครั้ง หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหว2ครั้งในวันเดียวกันที่ไต้หวันนะคะ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชาวประมงสามารถจับปลาที่มีความยาวขนาดผิดปกตินะคะ ซึ่งมีความยาวกว่า 5 เมตรน้ำหนัก 45 กิโลกรัม หรือที่คนไทยเรียกว่าปลาพญานาคค่ะ ต่อมาปลาตัวดังกล่าวนะคะได้ถูกขายให้กับเจ้าของร้านแห่งหนึ่ง ในราคา 16,000 ดอลลาร์ไต้หวัน หรือประมาณ 17,000 บาทค่ะ โดยทางเจ้าของร้านได้เผยว่าเนื้อปลาตัวนี้ เมื่อนำไปนึ่งจะมีรสชาตินุ่มนวลแล้วก็แน่นมาก กว่าเต้าหู้อีกค่ะ ซึ่งปลาตัวขนาดนี้ถือได้ว่าเป็นปลาที่พบได้ยากมากนะคะ เพราะเป็นปลาทะเลน้ำลึก จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวมีความแรง 4.9 แมกนิจูด และ 4.8 แมกนิจูด ห่างจากชายฝั่ง 14 กิโลเมตรค่ะ จึงทำให้ปลาพญานาคโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำให้ได้เห็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ